อย่างบ้านของคุณแม่เองเนี่ยเจอปัญหาลูกก็ถึงไม่เอาเขาไม่ยอมเอาช่างอย่างนั้น ปัญหาที่งานน้ำรั่วไม่มา service เลย เรื่องงานมันมีปัญหาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยสายไฟคุณเล็กไปท่อคุณรั่วแล้วนะ มันมีรั่วมีซึม เรียกมาแก้ไขก็ไม่มา
พอเราได้ยินคำว่า Landy Home ผ่านเวลาเราเลื่อนผ่านเล่นโทรศัพท์ เอ้ย Landy Home เด้งมา เอ้ย มันคุ้นหู อ๋อ อยู่ใกล้บ้านราชพฤกษ์แต่เราไม่มีเวลาไป
อืม
ช่วยมาหาได้ไหม
อ่า
เขาก็มาให้
บริการดีมาก ภูมิใจมากดูแลทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่ไปทำสัญญาที่บริษัทค่ะแล้วก็มาดูแลที่สถานที่ถูกใจหมดเลย
มันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแหละ เรามีแบบในหัวอยู่
ผสมผสานกับของบริษัทด้วย
อืม
ก็มันมีแบบของบริษัทอยู่บ้างเหมือนกัน ที่มันสไตล์แบบนี้แต่เราก็มาเปลี่ยนแปลงเอาตามใจที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสไตล์ออกมาแบบนี้สวยถูกใจค่ะสวยถูกใจมาก
กลายเป็น
แล้วก็ได้บริษัทที่ถูกใจมากๆ รู้ว่าเป็นLandy Home นี่ก็มั่นใจเลย มั่นใจอะว่าเขาไม่ทิ้งงานทางบริษัทจัดการให้หมดจบอย่างสบายใจเลยอ่า
ให้หมด กังวลอะไรเลย ทั้งโครงสร้าง ทั้งการรับประกันทุกอย่างดีเลิศบ้านในฝัน
อ่า
Trendy Home สร้างบ้านสวยอินเทรนด์ต้อง Trendy Home Live in trend กับ Trendy Home Trendy Home ศูนย์รับสร้างบ้านของคนอินเทรนด์ Trendy Home.